พี่น้อง ไข่มดแดงแย่มากใหม่ๆเลย นะแม่
อืม
อือหือ เขาเจ้าไปแย่มากเขาเจ้ามาขายครับ สิก้อยไข่มดแดงย่ามาสวย อันนี้ร้อยนึง ได้บักอย่างหลาย ก้อยไข่มดแดง หอมผักชีพริก เตรียมให้พร้อม โอ้ร้อยหนึ่งได้หลายแต่ว่าเฮ้ย
หลายเด้
อืม
ก็จะไปซื้อ
ฮะ
อยู่บ้านเฮาบ่ได้ได้อยู่เฉย
เตี้ย
อยู่นี่
เนาะ
อยู่นี่บ่ได้
เพิ่น เพิ่นเจ้าต่อเพิ่นบ่
เออ
เตี้ย
เพิ่นเราต่อเพิ่น
อืม
เพิ่นขายกล่องละยี่สิบบ้านเฮาบ่มีกล่องละยี่สิบบ้านเฮามีแต่กล่องละห้าสิบ
อันนี้กล่องละเศร้าบ่
อืม
ตัวหมดเลย
เอาหมดเลย
จักกล่อง
หกกล่องร้อย
หกกล่องร้อยหนึ่งครับ อืม เพิ่นไปแง่มา เดี๋ยวมาเมืองกัน
ฮะ ทำเลยปะ
จ้ะ
พี่น้องหลายอ่ะ
อืม ก้อยหมดเลยครับ
ยายจอยเราใส่ใบตองไว้
ฮะ
ยายจอยเราใส่ใบตอง
ก็ต้องใส่ใบตองแหละมันจังนั้น ฮ้อนครับบ้านเฮามีบุญบังไฟพร้อม
ฮ้อนเนาะ
อืม บุญบังไฟเดี๋ยว ก็จะจูดเดี๋ยวสิถ่ายให้มึง
โอ๊ยพอ
ก็เป็นหยัง ใส่
ใส่บักนาว
ใส่มึงนาว
ให้มันหอมซื่อ
อืม ให้มันหอม เนี่ยมดแดงยังไตอยู่ น้ำปลา ผงนัว
พริกขั่วเอง
พริกขั่วครับ
ใส่ให้ถุงเบิดก่อน
ข้าวคั่วไม่บ่เหรอเฮ้ย
นี่ ข้าวคั่วน้ำจ้อยกับขั่ว
อืม ก้อยไข่มดแดงอาหาร อาหารสูงครับ ต้องไปแง่ ถ้าแม่ครับ แดดฮ้อนครับ หายากเด้อ มดแดงเทิงกัดเทิงนั่นนะแม่
เออที่เขาขี่รถมานะพอเลยผู้พี่น้อง
อ๋อนั่นบ่
เออนั่นแหละ
อ๋อ ที่เขาแง่เขาเจ้าแง่ย่ามมาเช้านั่นบ่
เออนั่นแหละ
อ๋อ บ้านเขาเจ้าอยู่ทางพุ่นนะ
เออพี่น้องเขาแหละเนี่ยสักก่อน
อืม
แม่ไงผู้สู้
อืม
ได้บักหลาย
คนเบาๆเด้อครับเดี๋ยวไข่มันแตก โอ้ยน้ำลายแตก
หอมนะพ่อเนาะ
อืมหอม อือหือสีสัน
อืม
ใส่ลูกโดดป่ะแม่
ใส่บ่
ลูกโดดจะใส่จานให้เพิ่นกัดเลย
เนาะ
อืมซีมึงแม่
ขยันแตก
อืม เป็นไง โอเคครับตักใส่จาน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับก้อยไข่มดแดง
เทียมอันนี้ค่ะบ่ได้คือนี่
หอม
หอมแดง
หอมแดงอืม
หัวมัน
จ้ะ โอ้เบิ่งบังไฟพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
โอ้บังไฟ
ช่วย
โอ้เบิ่งเบิ่ง
หายหายหาย
หายเลยครับ หายเลยพี่น้องเอ้ย
หายแล้ว หายหาย
อ่ะมาหายเลยเมื่อกี้ จักวีบัว
หาย
บุญบังไฟบ้านครับโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามนี่ครับก้อยไข่มดแดง สุดยอดมาแม่
อืม
ครับ
สดสด
สดสดใหม่ๆจาก อันนี้คือของแท้เลย
ของแท้เลย
ปลาปลาเลยแง่มาใหม่ๆนะแม่นะขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
จ้า